อื่นๆนะ ตรงนี้ก็จะมีลาน กราบไหว้นะ ด้านในอาคาร ด้านในอาคารก็จะมี ก็ ท้าวเวสสุวรรณนะมี รูปปั้นองค์ท้าวเวสสุวรรณ นะครับแล้วก็มี พระเกจิอาจารย์มีตำบลซื้อโลงศพนะครับ มีปิดทองฝังลูกนิมิตด้วย นะ นะ อันนี้ก็มีท้าวเวสสุวรรณ กับท้าวเวสสุวรรณ นะครับ เดี๋ยวเราไปดู ครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านนอก ด้านนอกนี้ก็จะมี สถูปเจดีย์ พระอุโบสถ นะ นู่นนะมีพระอุโบสถ นะครับ นี้มีเป็น พระบรมรูป ทรงม้า อ่า มีสถูปเจดีย์นะ อ๋อตรงนี้ก็มีเป็นพระอุโบสถ นะครับ อ๋อสวยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น อืม ข้างในก็น่าจะเป็นเอ่อ อัฐิพระบรมสารีริกธาตุนะครับด้านใน อ่า แง้มไปดูหน่อยหนึ่ง ปึ๊บโอ้นี่ฮะพระบรมสารีริกธาตุนะครับ ด้านในเดี๋ยวเรากลับมาเข้ามากราบไหว้นะครับ เดี๋ยวเราไปจุด ก็จะประมาณนี้นะเดี๋ยวดูจากระยะไกล วิวระยะไกลด้านหลังนะ สวยงามนะครับนู่นนะ เดี๋ยวเราจะพาไปลานพระพิฆเนศนะครับ อันนี้บริเวณลานนะครับลานอุทยานมาฆบูชา นะซีกนี้ก็จะมี เป็นของพราหมณ์นะ ก็มีพระพิฆเนศ ส่วนด้านโน้นก็เป็นของพุทธนะครับ ลานมาฆบูชาแล้วก็มีโบสถ์แล้วก็มีเจดีย์สารีริกธาตุนะครับ background ก็สวยมากนะเป็นภูเขานะ สวยงามนะ เราก็ผมก็ขอจบนะครับ คลิป มากราบพระที่อุทยานมาฆบูชานะครับ นครนายกนะครับ ไว้แต่เพียงเท่านี้ นะครับ แล้วเจอกันใหม่ คลิปหน้านะครับ เที่ยวทำบุญ